<laughs> อีเฒ่านี่ซัวคักด่าฮอดคนท้องอ่อนๆมันซัวกูด่าเบิดแล้ว เออ มันซัวกูด่าเบิดล่ะ มันสิท้องอ่อนท้องแก่มันซัวมากกูด่าเบิดแล้ว เออ เอายายสายจะมีนิทานอีกบ่ มาเขา เมื่อวานนี้จะเล่าอะไรอ่ะยายสาย มาเร็วเขา เร็วเนี่ยมีเวลาอีกตั้ง2 ชั่วโมงเนี่ย เว้ามา ฉันมีเวลา เนี่ยวันนี้เริ่มตั้งแต่3 ทุ่ม เพราะฉะนั้นเรามีเวลากันเยอะมาก ถ้ามานั่งสนใจแต่ตัวเองคือคนมีปมค่ะเอาจริงๆนะ ถ้านั่งสนใจแต่ตัวเองนี่คือมีปมนะ <laughs> เออ นิทานจดทะเบียนเนี่ยผอ. จดทะเบียนเขาก็จดกันแล้วตั้งแต่วันที่19ค่ะ เขาจดกันตั้งแต่วันที่19แล้วเขาก็จูงมือกันไป ตอนเขาสิ อันก่อนไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ อัน ร้านดงอุตภิษ สกลนคร เออ ไปหาอีสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง นั่นแหละ เป็นคนชอบใส่ใจค่ะ คือชีวิตคนเรามันมีต่างเลเวลกันนะคะ อยากฮู้เรื่องหยังโหวตกันมาสิตอบ ทุกเรื่องสี่เรื่อง <laughs> อ้าวมีใครอยากฟังเรื่องไหนจากยายสายถามมา สี่เรื่องเด้อ แต่นางก็ยังมาสนใจเจ้าผอ.นางเลยเข้ามาไลฟ์เจ้าก็ใช่ไง ก็คือคุณเห็นไหมคุณบอกว่ายุ่งแต่เรื่องตัวเองมึงเขี่ยโทรศัพท์มึงดูเรื่องอะไรอ่ะ มึงดูเรื่องอะไร มึงก็ดูเรื่องคนอื่นไหมอ่ะใช่ไหม เรื่องยายทวดแหน่เล่าเว้าจังไดเรื่องเงิน อ๋อก็เห็นว่าเขาไปกินข้าวนอกบ้านบ่อย ยายก็เลยว่ากินข้าวอยู่บ้านเนี่ยล่ะ เห็น เงินไหลออกปานน้ำส่ำนั้นตั่ว วันที่จดวันที่19วันเกิดลูกเลย ใช่ เรื่องวันที่32วันที่32เล่าไปแล้วค่ะ2 วันที่แล้วค่ะ เอาเรื่องใดก็ได้คุณสาย เรื่องสรรพากรไปถึงไหนแล้วยาย มันอยู่ในขั้นมันอยู่ในกระบวนการน่ะสรรพากรน่ะ นางรีบจดเพื่อไปทำเด็กหลอดแก้วไหมคะ เออ นางรีบจดเพราะว่า อยากที่แบบว่า คือ ตามความต้องการตอนแรกของนางเลยนะ พวกนางก็คิดว่าจดทะเบียนปั๊บแล้วก็จะไปจดยื่นขออะไรนะ เป็นพ่อบุญธรรมนะ เป็นพ่อบุญธรรมให้ลูกแต่ว่าตามกฎหมายแล้วมันทำไม่ได้พ่อเขาต้องเซ็นยินยอม เออ แต่ตอนเนี้ย ที่มันจดน่ะเพราะว่า คือมันอยากให้ผู้ชายน่ะเขาเรียกว่าอะไร อยากให้ผู้ชายอยู่ในชีวิตอย่างเป็นทางการให้มีสิทธิ์ได้ตัดสินใจ ให้มีอำนาจมากขึ้น เพราะแต่ก่อนตอนที่ยังไม่ได้แต่งใช่ไหมมันก็คือเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งมันไม่มีอำนาจไงแต่ตอนนี้ถ้าเวลาจะทำอะไรผู้ชายคนนี้สามารถแทรกแซงได้ เข้าใจไหม เอ้ากูผัวอีนี่เด้กูสิออกหน้าแทนกันตัวกูผัวมันแหม เข้าใจบ่ คือผู้ชายมันจะมีอำนาจแทรกแซง อีนี่มันก็จะอ้างผู้ชายไง ต้องการให้คนยอมรับโอ้คนเขาไม่ยอมรับแล้วค่ะคนเขาสาปจริง พ่อเขายังมีชีวิตอยู่คิดได้ไง เอาพวกนี้มันซัวกันจังวะ แบบอยากให้ผู้ชายมีตัวตนในวงสังคมประมาณนี้ครับ คือมัน ไปไสไปโน่นนี่นะมันก็สิง่ายขึ้นนะถ้าบอกว่าแบบ เป็นผัวเมียกันมันก็จะพูดได้เต็มปากอะ เวลาทำอะไรมันก็จะง่ายขึ้นเพราะมันเป็นผัวเมียกัน แบบถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย เรื่องลงใต้สุราษฎร์กำลังอยู่ในขบวนการค่ะ ผู้ชายเจ้าชู้ ใช่ค่ะ รีบจดผู้ชายจะได้แสดงกล้ามดากวันที่32ไหมคะอันนั้นก็ถูกค่ะ ก็ถึงบอกไงว่าผู้ชายมันมีสิทธิ์แทรกแซง มันมีสิทธิ์แทรกแซง สงสัยจะเป็นแบบนี้กันทั้งบ้าน จะเปลี่ยนจ้า เปลี่ยน มื้อนี้ก็เห็นใส่สุดแบบ ป่องๆเนาะผมว่า เอากะพ่อบอกแล้วว่ามันป่อง เสียฉันนี่ เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร ฉันนี่ละใส่ใจ <laughs> สอดรู้สอดเห็น เรื่องชาวบ้านฉันชอบใส่ใจ หาข่าวไปได้ไง แต่บอกเดี๋ยวแบบแง้มๆนะทุกคน แง้มๆนิดนึงว่า รอดูตอนนี้ผอกำลังพยายามอย่างไร ที่จะให้ทุกคนเห็นอะไรดีๆ เดี๋ยวก็รอแป๊บ รอก่อนว่ามันดีลได้ไหม ถ้าดีลได้ก็จะได้เห็น แต่ถ้าดีลไม่ได้ก็ไม่ได้เห็น รับรองว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าผอ.ลงไปนี่กูโดนฟ้องเลย <chuckles> แต่ไม่เป็นไร เพื่อความสะใจ นะคะ เพื่อการเปิดโปงความชั่วร้ายของมัน ฉันยอม ฉันยอม เป็นคนถูกฟ้อง นะคะ ไม่พิมพ์ชื่อบุคคลที่3 4 5นะคะ ผู้ใดพิมพ์ ว้าย ผอตื่นเต้นแท้ ตื่นเต้นถ่ารถผอยังตื่นเต้นอยู่ ผอยังตื่นเต้นเลย แต่เดี๋ยวดู รอดูก่อนว่าจะดีลมาได้ไหม รอดูก่อน ดีลลงตัวไหม ถ้าดีลลงตัวก็จะได้เห็น นะคะ พอจะเดาออกค่ะ เดามาสิคะ คืออะไร เดามาเบิ้ง คันเดาถูกอะ ผอ.พี่แคปฝันอีกแล้ว เอ้า ฝันอีหยังเนาะ พี่แคปนี่เนาะ ผอ.ข่อยเอาเจ้าเข้าห้องน้ำนำเด้อ โอ้ย ดีๆเด้อแม่ อย่าให้ผอ.เปียกเด้อ แม่อย่าทำขนาดนั้นห่วงใย ก็มันไม่มีปัญหาไง เขาอยากมีลูกไว้ถ่ายคลิปเหมือนตุ๊กตาไหมผอ.จริงสันตัว ผอ.คือเลิศแท้พี่ชีพคัก ถ้าผอ.เฮ็ดหยังผอ.สิเฮ็ดสุด ฉันบอกเลย ฉันทำสุด มันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตรง นั้น เรื่องที่ตรงนี้มัน มีมาก่อนจะอยู่กับมัน บ้านทั้งหลัง สิ่งปลูกสร้างไม่ใช่ของมันสักบาท ไม่ใช่ค่ะ งดเอ่ยชื่อทุกกรณีนะคะ งดเอ่ยชื่อทุกกรณี คลิป ผีพุ่มไม้ไม่ใช่